จริงแล้ว ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปจากปัจจัยสี่ที่ เป็น อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะก็อยู่อย่างพอเพียงพอมีพอกินพอใช้ไม่ต้องไป อยากได้อะไรมากค่ะ ก็ไม่มีที่ไหนดีเท่ากับบ้านของตัวเองค่ะก็เราก็อยู่ในแผ่นดินไทยแล้วก็เป็นคนไทยแล้วก็เป็นลูกของพ่อหลวงค่ะ อยากขอบคุณที่ ท่านได้ให้ชีวิต ที่ให้อยู่บนแผ่นดินไทยค่ะ ขอเป็นตัวแทนกะเหรี่ยงทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินไทยเพื่อพูดว่า ใต้ของเชโบกีโอเดชควา ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงค่ะ